สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีของดีมาฝากอีกแล้วนะครับ กับมือเดียวป้ายแดงสภาพยอดเยี่ยมราคาดีงาม หนึ่งในร้อยจัดได้จัดไปครับ คันนี้ Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดหก Auto ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ สีขาวมุกเทรนนิยมหายากแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกเลยว่าสภาพนี้ราคานี้ดีงามครับ ไม่เชื่อลองไปเช็คกับค่ายอื่นๆดูครับว่าปีนี้เขาขายกันเท่าไหร่ ถ้าใครนิยมและหันมาทาง Mitsu Lancer นะครับ รับรองได้รถสภาพสวยๆ นี่มือเดียวป้ายแดงนะครับ และราคานี้กับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลสำหรับ Lancer นี่ต้องบอกว่าอะไหล่เยอะจนท่วมครับ อะไหล่เยอะจริงๆครับ เข้าไปศึกษาเลยครับใน Lancer หรือ Cedia ขับนะครับมีทั้งอะไหล่เชียงกง อะไหล่ศูนย์ และก็อะไหล่จาก Japan นะครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ ภายในต้องบอกว่ากว้างนะครับสำหรับ Cedia หรือ Lancer เนี่ย ข้างหลังนี่ยิ่งกว้างครับ เพราะว่ามันโปร่งๆนะครับ โดยส่วนตัวครับก็ถือว่าอยากให้สมาชิกหันมาทางนี้บ้างครับ เพราะว่ารถคันนี้สวยแล้วก็สภาพดีครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจริงๆแล้วผมก็เคยใช้ถึงสองคันครับ ซื้อคันแรกดีงาม ซื้อมาอีกคันหนึ่งดีงามเหมือนกันครับ ซื้อใช้สองคันพ่อถามว่าซื้อมาทำไม ประมาณนั้นแหละครับ ก็อยากจะฝากมาลองศึกษาดูครับว่า มาทางค่ายลองๆนี้เราได้สภาพได้ปีราคาเราก็ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจอีกแล้วครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานในราคาแสนต้นๆนะครับ และท่านอยากได้รถปีใหม่ๆนะครับ ก็มาทางนี้ครับ Mitsubishi Lancer ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกได้แน่นอนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาทางมิตซูก็จะได้สภาพได้ราคาการซ่อมบำรุงดูแลก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมครับ ไม่ได้ยากเย็นมีคนใช้งานอยู่เยอะ อะไหล่เยอะครับ ตัวนี้เขาทำเป็น อี โว กันนะครับ สภาพนี้นะครับ สีสวยรอบคันเงางามครับ เกียร์เครื่องยนต์เช็คทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อม เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ คันนี้จะส่งให้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันว่าถึงบ้านทุกท่านแน่นอนนะครับ ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับก็ได้นะครับ ใครอยู่บ้านใกล้นะครับข้างหลังนี่จะกว้างๆนะครับ นั่งสบายครับ โดยตัวนี้ก็ชมนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าปี สองพันสิบเอ็ด กับมือเดียวป้ายแดง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรที่ใช้งานไป เปิดขายในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ สมาชิกทุกท่านที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งาน ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ และถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้ ฝากกดหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ ขอหนึ่งขอหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับรถคันนี้อยู่ถนนนางลิ้นจี่นะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ไปเช็คไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ โดยรวมใช้งานได้เลยไม่ต้องเก็บซ่อมครับ รถมือเดียวป้ายแดงสภาพดีงาม เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะครับ เช็คชมดูรถสวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำกว้างขวางนั่งสบายแน่นอน หนึ่ง ก็เขาเอาไปปั๊มเป็นแท็กซี่นะครับ รุ่นนี้แต่ตัวนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ เพราะว่ามันกว้างและมันดูแลง่ายอะไรมันก็ไม่แพงครับ แท็กซี่เขาก็เลยเอาไปทำกันนะครับ ฉะนั้นคันนี้จึงน่าสนใจมาก